ในครอบครัวนะครับผม
ว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ เทวบุตรอยู่สันหาเทวดาอยู่สันสี ธรณีนาคน้ำนางน้อยเมฆลา ว่าสีสีมือนี่แม่นมือสั่งดอกวันดี มือเศรษฐีอมุตตโซโตอันนี้แม่นโตไม่จัน ขันอันนี้แม่นขันไม่แก้ว โตแต่งแล้วคุณนางจังได้ยกดอกย่อมา ว่ามาเยอะ อันแม่นขวัญอยู่ก็ให้เต่าขึ้นมา อันแม่นขวัญอยู่หน้าก็ให้เต่าดอกขึ้นเมือ ขันแม่นกินหมากผีกาให้ค่ายขันแม่นกินข้าวผีให้เต่าห้าสาลา อย่าไปหลบอยู่สวนดอกปลามอนอย่าไปซ่อนอยู่สวนดอกปลามี อย่าไปอยู่สวนดอกปลาไผ่เอิญยามใดให้เจ้ามาง่ายๆเต่าเฝ้าเฝ้าเดินนั่งเอ้ย ว่ามาเด้อ
เจ้าเยอะ เจ้าไวๆเด้อ
มามามาช่วยกันผูกแขน มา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 
เจ้าเยอะลงแม่แซ่บใจกรอบหน้ากรอบหน้า เจ้าสันระเวียออยกอดเจ้า พิธีกรรมนี้นะครับอาจจะใช้ภาษาที่อาจจะดูหยาบคาย ใช้ภาษาพ่อภาษาแม่แต่ในพิธีกรรมจริงๆใช้ภาษาแบบนี้จริงๆนะครับ
ซูซีซูซี ฮีหน่อยฮีไง ฮีดำดำฮีผู้ใด ฮีครูบาสยาม ซูซีซูซี ฮีเล็กฮีไง ฮีผู้ใดก็ว่าใหญ่ให ยายตั้งหีหีดิบหีผู้บ้านบ้านทุ่งโมน
ในพิธีกรรมพื้นบ้านนะครับใช้ภาษาแบบนี้จริงๆนะครับเพื่อให้
ไปก็จะเป็นที่เหยียบหิ้งนะครับ
พิธีการต่อไปคือพิธีการเหยียบหิ้งเหยียบหอ เพื่อ เป็นการเป็นสัญลักษณ์ ของการผ่านพิธีกรรมนะครับเราก็จะได้ เอาหิ้งหอเข้าประจำที่หรือว่าประจำบนที่สักการะบูชาบนบ้านนะครับ
โอ้ย ไฟที่มนต์สาลาขึ้นหิงไม่ย่อขึ้นหอดอกไม้ไผ่ ความเจ็บเจ้าอย่าได้ความไข่เจ้าอย่ามีเลยนาง